เอาละครับผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาเล่น skill ตัวละครที่ มันค่อนข้างที่จะ ได้เปรียบศัตรูเลยนะครับผมสำหรับการเล่น rank นะ ก็จะเป็นนี่นะครับผมตัวไครอสนะครับผมโอเค ก็ skill หนึ่งผมเอาไปก็เป็นนิกิตากับ DB นะครับผมส่วน skill กดก็จะเป็นโคโน่นะครับ ก็ สามารถใช้ไต่ rank ได้นะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมาไต่ rank 2 ต่อ 4 ให้ดูนะครับผมนี่นะครับ skill ที่ผมเอาไป ก็ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมจะเอาร็อกคูนไปนะครับผมจะได้กดใช้โคโน่นะแบบว่า cooldown เร็วๆนะครับผมโอเคแล้วก็ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น 2-4 ด้วยนะโอเคในโหมด rank นะตอนนี้ผมก็ rank แดง3ดาวนะครับผมไปเลย เอาละครับผมตอนนี้ก็โดดลงมาจากเครื่องบินแล้วนะตอนนี้แล้วก็ใน map เนี่ยแผนที่มีประมาณ4คนนะโอเคเราลงก่อนเลย บ้านนี้เลยนะเราเล็งบ้านนี้ไว้ก่อนเลย เราจองแล้ว ลงมานะได้หมวก3กับเก็บเสียงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ปืนอะไรเอ่ย SKS นะโอเคเกาะ3สวยเลย มีทั้งเกาะมีทั้งหมวกนี้มาเลยนะโอเคเอาเลยเนี่ยมีทั้งเกาะมีทั้งหมวกแล้วมา เอาเลยนี่ดาวไปหนึ่งนะ ในบ้านมีอีกตัวนะ มันจะชุบกันแล้ว เฮ้ยนี่เฮ้ยหายนี่ไง เฮ้ยนี่ไงหมดตี้ ตอนนี้ก็มา 2-4 นะครับแต่ว่าตี้นี้เหมือนจะเหลือ2คนนะหรือไม่ก็มา 2-4 เหมือนผมนะครับฟาร์มไปก่อนเลยนะอุ้ยนี่ไงเก็บเสียง2อันเลยนะ ในตัวผมนะ ก็ วงฟ้าแบบนี้ก็ของเยอะแน่นอนนะฟาร์มก่อนเลยจังหวะนี้ ฟาร์มรัวๆนี่นะเฮ้ยนี่ไงซ้ายมือนี่ไงโอ้ยคือไม่ down ได้ไงเนี่ย ยิงระเบิดไปก่อนเลย1นัด down แล้วสวยเลย คือ มันยิงหัวไม่ตายได้ไงก็ไม่รู้นะเลือดเขามีเท่าไหร่เนี่ยเลือดหรือว่ามีโซเนียเมื่อกี้มองไม่ทันเหมือนกันนะโอเค ก็สำหรับ skill ที่ผมใส่มานะก็จะเป็นไคลอสเนี่ยก็คือถ้าเลือดสีม่วงเต็มนะมันก็จะยิงเจาะเกราะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมทำให้เรายิงศัตรู ได้เข้า damage แบบเต็มเต็มเต็มน้ำเต็มเนื้อเลยนะโอเคตอนนี้ผมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เห็ดเรากำลังจะลดนะครับ EP เรากำลังลดไปจนกว่าจะเหลือ0นะแล้วก็เดี๋ยวมันจะดีขึ้นมาใหม่ให้เรานะครับผม นาทีละ วินาทีละ2 EP นะโอเค ไปฟาร์มต่อไปนะครับผมเดี๋ยวก็ขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ข้างหน้าเรามีคนนัดนี่นะโอเคเวลาเรายิงมันก็จะขึ้นเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างนะครับรูปโล่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันอันเล็กนิดเดียวนะครับผม ตอนนี้ผมก็ดันมาเลยนะเดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดูนะครับผมตอนนี้ skill ก็กำลังทำงานนะครับนี่ครับยิงนี่ไง ก็ต้องยิงเยอะอยู่นะ เพราะว่าเมื่อกี้ระยะไกลไปหน่อยนะ นี่ไงข้างหลังมา อุ้ยทำไมเข้าน้อยจัง ปึ๊บ นี่ไง โดนไป ซ้ำก่อนเลยนะ โอเค นะครับผม เดี๋ยวผมวิ่งไปชุบก่อนนะครับผม จังหวะนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ ข้างหน้ามีตัวปะเนี่ย ครับผม ข้างหน้านี้มันมีคนนะ เอานี่ไง ชั้น2เนี่ยโดดลงมาแล้วนะ นี่ครับผม ยิงไป3นัดดาวเลยนะ เอ้ย นี่ อุ้ย ยิงไม่โดนนัดสุดท้ายนะ เฮ้ย มีตัวไกล ยิงไม่โดน เม็ดหนึ่ง นี่ไง ฟึบ ฟึบ มันจะขึ้นรูปโล่แตกนะครับผม เวลาที่เรายิงโดนนะ ก็คือเรายิงเจาะเกราะนั่นเองนะครับ มา ตอนนี้ก็สูบ ใช้ที่สูบไปก่อนนะ มันจะได้เพิ่มเห็ดเราไปเรื่อยๆ เฮ้ย มันดีดไปแล้ว นี่ไง เฮ้ย ช่วยยิง สวย ตายคาอากาศนะ ล้มทั้งยืนนะครับผม ตัวนี้ ไป ตอนนี้ก็เห็ดเราก็กำลังลดเรื่อยๆเลยนะครับผม ดีดตามไปเลย ไป ดีดด้วย แป๊บ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ นี่ไง ไป อ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้า หายไปเลย คืออะไรอ่ะ คือต้องเดินใช่ไหมเนี่ย โห หายต่อหน้าต่อตา คิดจะหายก็หายนะเนี่ย ไปเดินเอาก็ได้ครับผม จังหวะนี้ ด้านบนมีตัว จังหวะนี้แหละ เราจะได้ใช้ skill ให้คนดูดูนะ นี่ไง ตอนนี้ skill เรายังไม่มานะครับผม รอ skill ไปก่อน จังหวะนี้ มาครับผม ตอนนี้ชนไปเลย นี่ไง ปึ๊บ โอ้ เข้านัดละ6เองนะ ทอก้อน ไม่เป็นไรนะ ขึ้นยิงเลย ปึ๊บ นี่ไง 3 เมตรพอ ซ้ำก่อนเลย เฮ้ย มีตัวอีก มีตัวข้างหลังก่อน ยิงตัวข้างหลังก่อน มีอีก เจาะออกก่อนเลย มา อยู่ไหนเอ่ย นี่ดาวแล้วเหรอ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ skill นะ ก็ทำให้เรายิงเจาะเกราะมากขึ้นนะ ก็สำหรับผมถือว่าดีเลยนะครับผม มาครับผม ตอนนี้ skill เรายังไม่มานะ นี่ไง skill เรายังไม่มาก็ยิงประมาณ 50-60 นะ ก็ SVD ก็ยิงประมาณ 50-60 นะครับผม โอเค ยิงประมาณนี้นะครับ ส่วนเวลาที่ skill เราทำงานเนี่ยก็ damage จะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จาก 50 ก็อาจจะเป็น 90 หรือไม่ก็101นะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค วิ่งไปเก็บของก่อนเลย เดี๋ยวผม ตอนนี้เหมือนจะมีตัวโดดบนหลังคานะ นี่ไง ฟึบ ฟึบ 3 เม็ดพอ ตอนนี้ก็ตัวนี้เหมือนจะไม่มีเกราะนะครับผม เพราะว่า skill ยังไม่มาก็ยิงแรงแล้วนะ นี่ไง ตัวนี้ก็ไม่มีเกราะหรือเปล่า หรือไม่ก็เกราะ2เกราะ1นะ โอเค
ไปตรงนั้น
ข้างล่างบ้านไม้ แล้วก็รอ skill เรามาก่อนนะ ตอนนี้ skill เรากำลังจะมาแล้วนะ รอ skill มันนะ ยิงไม่โดนด้วย จังหวะนี้รอไป มาแล้ว skill เรามาแล้วจังหวะนี้นะ มา อยู่ไหนเอ่ย ออกมาได้แล้ว จังหวะนี้ นี่ไง นี่นะครับ โอ้ ค้าง ค้าง นี่ไง สกายเลอร์ไปเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนมันชุบก่อน ฟึบ ฟึบ นี่นะ ก็จะขึ้นแบบเมื่อกี้นะครับ เนี่ย ขึ้นรูปโล่แตกแบบเมื่อกี้นะครับผม ก็คือยิงเจาะเกราะนั่นเองนะ โอเค นี่ดาวไปอีกหนึ่งตัว สงสัยจะติดโซเนียเมื่อกี้ เจาะก่อนเลยนะ SVD ตอนนี้เห็ดเราก็ลดเรื่อยๆแล้วนะ โอ้ ลดเร็วมากเลยเพิ่มทีละ2แต่ว่าลดทีละ5นะ ก็ถือว่าเป็น skill ที่โกงอยู่นะครับนี่ไงซ้ำไปตอนนี้ก็10 kill แล้วนะครับผมเหลือ15คนแล้วนะ นี่10 kill แล้วแป๊บเดียวเองนะรวดเร็วมากดีดไปก่อนเลยเฮ้ยเท้าขึ้นไปบ้านก่อนเลย ดีดไปบ้านก่อน มาเอ้ยนี่ไงพอดีเลย ปุ๊บปุ๊บนี่ไง3 เม็ดพอนะ นี่นะไปขึ้นรูปโล่แตกนะ มา ตัวนี้ไม่มีของอะไรเลยตัวนี้ไม่มีของเหมือนกันเฮ้ยซ้ายมือเต็มเลย ซ้ายมือ นี่ยิงข้างหน้าก่อนนะนี่ไงซ้ายมือเปิดมาแล้ว เพียบเลยนะ เยอะจัดเลยนะนี่ไง ตอนนี้ skill เราทำงานแล้วนะผมจะยิงให้ดูนะครับผมตีนี้ เหมือนจะมีประมาณ 3-4 คนเลยนะ ตอนนี้ผมก็12 kill แล้วเหลือ10คนนะจังหวะนี้ เหมือนจะมีตัวมาชาร์จบ้านเราด้วยปุ๊บนี่ไงไม่โดน โดนแต่ว่าไม่โดนหัวนะ ยังไม่โดนหัวนะเอ้ย ปุ๊บนี่ไงโล่แตกไปเลยนี่ไงดาวไป2นะ โอเคจังหวะนี้ปืนระเบิดไม่มีด้วยมีแต่อูซี่นะ ยังมีปืนพลุจังเลยช็อตแบบนี้ แหม ช็อตสวยแบบนี้ไม่มีปืนพลุให้ยิง ไม่เป็นไรนะ จังหวะนี้ฟุ๊บเดี๋ยว ใครยืนนิ่งอ่ะ เหมือนจะมีคนยืนนิ่งนะเมื่อกี้ นี่ไง นี่ไงโดนไปฮะ อุ๊ยไปครับจังหวะนี้เฮ้ยไม่ทันนะเพื่อน โหไอ้หนุ่ม คือไอ้หนุ่มคือยิงปุ๊บซ้ำเลยนะเดี๋ยวไปชุบก่อนนะ ไปชุบก่อนเลยตู้ม่วงยิงออกมาแล้วตีนี้เหมือนจะโดนข้างหลังยิงมาด้วยนะ เหมือนจะตายไปแล้วหมดตี้นะหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เล็งๆดูก็ไม่เห็นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นข้างล่างดีกว่าเอ้ยนี่ไงเปิดมาแล้วตั้ง ice wall อย่างรวดเร็ว สเต็ปนักแข่งใครที่อยากให้ผมสอนตั้ง ice wall แบบเร็วๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนนะวิธีการตั้ง ice wall ยังไงให้มันพลิ้วให้มันเร็วนะครับผมให้มันเหมือนนักแข่งนะโอเคบ้านนี้นะมีตัวนะอยู่บ้านเนี้ย โอเค ไปจังหวะนี้ เอายังไง มองไม่ออกมาเอ้ยนี่ไงขวามือ จัดเลยเอ้ยไม่โดนเอ้ยหลังมาด้วยระวังนะหลังมาด้วยระวังระวังโดน skill ใบไปแล้ว โดน skill ใบไปแล้วยิงระเบิดแป๊บ อุ้ยระเบิดหมด ยิงยิงยิงสวย ซ้ำเลยนี่ไงเฮ้ยอีกตัวหนึ่งวิ่งไปแล้ววิ่งไปดักก่อน เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายอีกแล้ว โอ้รอดไปได้ไงเนี่ย เฮ้ยมันโดนซองควงยิงข้างหลังนี้นะ มีตัวเอ้ยขวามานี่ไง ปิดไปสกิดเป็นติดนะไอวอล มาแล้วจังหวะนี้โดดไปปาดไปไม่โดนนะ skill เรายังไม่ทำงานนะ ตอนนี้ skill เรายังไม่ทำงานนะครับ ปิดไอวอลก่อน มาแล้ว ปาดไปเลยนี่ไง ตอนนี้คือ skill ยังไม่ทำงานนะครับ เฮ้ย เลือดไม่มีด้วย ตัวนี้ก็ยิงคมเหมือนกันนะเนี่ย ไป ฟึบเดี๋ยวรอ skill ทำงานก่อนนะ ตัวสุดท้ายแล้วนะ ตอนนี้ 16 kill นะครับผม มาดูกันว่าจะได้ที่ 1 หรือเปล่านะ โอเค มาดูกันว่าจะได้ที่ 1 หรือเปล่า เฮ้ย skill ทำงานแล้วครับ จังหวะนี้มาโผล่มาเลย ผมพร้อมแล้ว ผมพร้อมเปิดแล้วตอนนี้นะ skill ผมทำงานแล้ว มา นี่ไง เข้าไป 190 กว่า 180 นะ ไป ดันเลยครับจังหวะนี้ skill ผมแรงด้วย ไม่กลัวอยู่แล้ว มาเลย ชักทอกก้อนวิ่งมาเลย ปาดเลย นี่ไงโอ้ยมีเข็มชุบ ซ้ำเลย นี่ นัดละ 112 ไป เอาละครับผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมก็แต้มบวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับผมขอบคุณครับที่ดูรับชมจนจบนะ ก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม